ครับผม สวัสดีครับท่านผู้ชม ท่านผู้ฟัง ที่น่ารักนับถือทุกท่าน ยินดี ต้อนรับเข้าสู่ช่องหวยเด่น116อีกแล้วนะ เป็นแนวทาง 16 ธันวาคม ก็โปรดใช้วิจารณญาณ ในการรับชมด้วย เราไปชมกันเลยครับท่านใบนี้ก็เป็นแนวทางความทรงจำ เบ่งปันแนวทางเด่นล่าง3 3 4 3แล้วก็4เบ่งปัน3ตัวให้พิจารณา เป็นแนวทาง ก็ขอบคุณมากจริงๆข้อมูล ความทรงจำนะท่านเจ้าของแนวทางเด่นล่าง ต่อไปครับผมใบนี้ท่าน Byppp 3ตัว ดับล่าง4สูตรนะ4สูตรนะ ก็แบ่งปัน2 2 2ดับ2ตัวเดียวนะดับชน2ตัวเดียว อดีตผ่านนะอดีตก็ผ่าน เดี๋ยวท่านใหม่นี้ก็เบ่งปัน2ตัวเดียวดับ ตัวเดียวนะดับตัวเดียว ดับล่าง ต่อไปครับผมใบนี้ เบ่งปันนะท่าน แนวทาง10บนนะ10บน ก็อดีตผ่านนะอดีตสรุปแล้วผ่านท่านผู้ชม ในท่านใหม่นี้ครับ8 802 802นะ ในท่านใหม่นี้ก็เบ่งปัน820เบ่งปัน3ตัวให้พิจารณาเป็นแนวทาง ต่อไปครับผมใบนี้ แต้ม2ตัวล่าง แต้ม2ตัวล่าง ก็แบ่งปัน เต็ม9แบ่งปันเต็ม9แล้วก็เต็ม0นะ จับคู่ด้วยแต้ม1819 1819นะ ท่านก็แบ่งปัน2คู่ด้วยแต้ม ก็ขอบคุณจริงๆนะข้อมูลแนวทางที่ แบ่งปัน ไปต่อกันเลยใบนี้ครับใบพี3ตัว ท่านผู้ชม ใบพี3ตัว ท่านก็แบ่งปันแนวทาง10หน่วย10หน่วยนะท่าน10หน่วยล่าง แบ่งปัน4ตัว0 0 2 5 9 0 2 5 9นะ แบ่งปัน4ตัวให้พิจารณาเป็นแนวทาง ก็ขอบคุณมากจริงๆข้อมูล ต่อไปครับผมท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง ใบนี้ก็10ล่าง เส้นหมี่ ท่านเส้นหมี่นะท่านเดี๋ยวท่าน10ล่าง ท่านก็แบ่งปัน9 912นะ912ท่านก็แบ่งปัน3ตัว ให้พิจารณาเป็นแนวทาง ไปต่อ ครับผมใบนี้ครับนะ10บนโทษที สุดบนตัวเดียวนะสุดบนตัวเดียว นัทธนดลเนาะท่านก็แบ่งปัน8แบ่งปัน8ตัวเดียว แบ่งปัน8ตัวเดียวนะให้พิจารณา เป็นแนวทางนะ ก็ขอบคุณจริงๆข้อมูล ไปต่อกันใบนี้ครับท่าน ใบนี้ก็ขุนพี่พร หน่วยชุนนะสองสูตร สองสูตรชุน หลักหน่วยนะก็อดีตที่แล้วก็ชน1 2 3 4ในทันใหม่นี้ก็แบ่งปัน2 3 6 7นะ2 3 6 7แนวทางที่แล้วก็ผ่าน แนวทางที่แล้วก็ผ่าน3แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปัน2 3 6 7นะ ก็ขอบคุณจริงๆข้อมูล คุณพี่พรนะเจ้าของแนวทาง ต่อไปครับใบนี้ก็แบ่งปันคู่ล่างท่านผู้ชม แคปหน้าจอได้นะอดีตผ่าน ซึ่งแนวทางใหม่นี้ครับนะ แบ่งปัน56 57 66 67นะ แบ่งปัน4คู่นะท่านแบ่งปัน4คู่ให้พิจารณาเป็นแนวทาง ก็ขอบคุณจริงๆข้อมูล ไปต่อกันครับผมใบนี้ ก็แบ่งปันแนวทาง ของเพนเพนนะท่านวิ่ง110หน่วย ท่านก็ แบ่งปัน78นะ2ตัวนะท่าน78ท่านก็แบ่งปัน2ตัวให้พิจารณา เป็นแนวทางนะ อดีตที่ผ่านมาก็ สรุปแล้วก็ผ่านนะ อดีตที่ผ่านมาก็ผ่าน แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปัน7และก็8แบ่งปัน2ตัวนะแบ่งปัน2ตัว ให้พิจารณาเป็นแนวทาง ต่อไปครับผม ใบนี้ windy 2ตัวบนนะท่านก็ รวมชุดนะ แบ่งปัน 7 8 9 0 แล้วก็2 3 4 5นะท่าน2สูตร10หน่วยไม่ชน ไม่ชนนะ จับคู่27 28 29 20 37 38 39 30 47 48 49 40 57 58 59 50นะท่าน ชุด บน2ตัวนะ ชุดบน2ตัวครับท่าน windy เนาะเจ้าของแนวทางที่ แบ่งปัน ต่อไปครับผมใบนี้ครับ ใบนี้ก็เป็นแนวทาง2ตัว2ตัวล่างนะ ท่านก็แบ่งปันนะท่าน10หน่วยนะ10หน่วย เต็ม10หน่วย ท่านก็แบ่งปัน0 2 0 3 0 8 3 0 3 2 3 9 4 0 4 8 4 9 6 2 6 5 6 8 6 9 9 3 9 9 ก็ เป็นแนวทาง ชุด2ตัวล่าง ขอบคุณมากจริงๆเลยแนวทางที่ แบ่งปันนะท่านผู้ชมนะ เมื่อนี้ก็เป็นอดีตทุกทีเมื่อนี้ก็เป็นแนวทางใหม่นะ แนวทางใหม่แนวทางที่แล้วนะ ใบนี้เป็นแนวทางที่แล้วเนาะท่านผู้ชม แนวทางที่แล้วก็ผ่านนะ61นะท่าน แนวทางที่แล้วก็ผ่าน61นะท่านนะ ใบนี้ก็เป็นแนวทางใหม่นะท่านผู้ชมเนาะ ก็ ขอบคุณท่าน ต่อไปครับผมแบ่งปันแนวทางล่าง แบ่งปัน6ตัวนะท่าน ท่านก็ ใบพี3ตัวนะเจ้าของแนวทางแบ่งปัน3 0 5 6 7 8แนวทางครบล่างนะจับคู่เอาเองเนาะท่านผู้ชมเนาะ จับคู่เอาเองนะ ก็ ขอบคุณมากขอบคุณจริงๆข้อมูลแนวทางที่แบ่งปัน ต่อไปครับผมใบนี้ รวมตัวชุด3ตัวนะท่านชลดาหลักร้อยแล้วก็ขุนพี่พร ขุนพี่พร10หน่วยจับชุดให้พิจารณา ครับท่าน197 197นะแล้วก็199 191 397 399 391 107 109 101 307 309 301 147 149 141 347 349 341นะท่านผู้ชมนะ ก็รวมตัวนะชุด3ตัวให้พิจารณา เป็นแนวทางนะ ชลดา110หน่วยกับขุนพี่พร ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่น่ารักนับถือทุกท่านก็ คลิปนี้เราพบกันเจอกันเพียงเท่านี้ เราเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปต่อไป คลิปนี้ขอบคุณและก็ขอสวัสดีครับผม